อุ้ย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  มันลมแรงแท้นี่นะโอ้ ลมแห้งกระเกรียสวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพบกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ โอ้ยจะแม่นลมพี่น้องเอ้ย หนาวเสยๆก่อน หนาวแห้ง วันนี้จะไป หาอำมาลาจ้า ใส่เสื้อก่อนหนาว สวยอะไรยังหนาวอยู่ ไม่ไหวหนาว มือจน ไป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 เจอกันที่บ้านอำมาลานะคะ สวัสดีครับพี่นางตอน
ผู้ใดจะจอยแน่เลยสิปิว
อลีไหน
ขี่รถกันจนสิปีน
โอ้โหดบ่ลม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 โพดแล้วปอ
สบายดีพี่น้องเมืองนั้นนี่ ใส่หัวหมาอยู่เบิดคืนเบิดมือ
<laughs> ข้อยก็ผูกไว้เด้อหนาวอลีใด
มันหนาว หนาวใส่เสื้อแขนยาวสองโตเฮ้ยเมืองไหนเนี่ย
เออเด้อข้อยคือกัน
เมื่อคืนนี่ว่าจนสิบ่อาบฮอดน้ำหนาวแฮง
โว้ยบ่อาบแล้วค่ะบอกรถค่ะว่าบ่อาบ <laughs> หนาวปานนี้เด้อ
หนาวบ่แม่นหนาวธรรมดาหนาวบัดหนาวลมพอมันลมแฮง
เออ แต่ว่ามันก็พอเอาอยู่ได้ว่ามีว่าถึงอันนั้นน่ะ
ก็ว่าสิไปเบิ่งเอาอยู่
ไปเบิ่งเอาโลด
ข้อยก็ตั้งใจว่าสิอันนี้เพราะว่าถ้าสิสั่งก็
โอ้ยแพงคันมือเอิ้ม
แพงแต่บัดค่าพงค่าปากก็สิหลายหมื่นแต่ว่าคันมีแถวบ้านก็เออส่ำหนึ่งมันเฮาก็เอาอันนี้
เออ เพราะว่าอันละมันเออ
เฮาก็เอาบ่ได้หลายดอก คันว่าโอ๊ยคันว่าตัวละหมื่นข้อยก็สิอัดเหมาเบิดสามโตเขาแหละ
มันก็มาใส่ ก็เราไปทำ
คันว่าแบบว่าเออมันก็เข้าใจอยู่ข้อยก็บ่ได้มองว่าราคาแค่หลักพันดอกมันก็หลักหมื่นอยู่แล้ว
เออมันหลักหมื่น ก็
พี่น้องกำลังถามเรื่องอัน เขาเอิ้นหยังแหละเรือปั่น
เออ
อันเด้เรือการ์ตูนปั่นในน้ำนั่น
ที่มันเป็นรูปนกรูปเนี่ยรูปห่านนะ
เออเพราะว่าบ้านเจ๊เจี๊ยบแล้วเขาเจ้า เคยเปิดกิจการ ร้านอาหารแบบสวนน้ำอันเด้
แม่
เขาเจ้ามีและเขาเจ้าเลิกปิดกิจการแล้วก็เลยให้นางถามให้
ถามแล้ว
เนาะนางว่าเออเขาให้ไปคุยเอง เรื่องราคาแล้วก็ไปเบิ่งเอง เนาะ ก็ มื้อว่างๆพุ่นละ
ใครไปดูเอา มันหนาวเหลือเกิน
หนาว หนาวลม
โอ้ย
ดีแล้วยังมี
ขายดีบ่ไหมคะ
บ่ได้เซาตีนเซามือ แมงวันมันหลาย
<laughs> นึกว่าได้ขาย นึกว่าลูกค้าหลายเพราะว่าแมงวันหลายบ่
ลมพัดห่าน
โอ้ยกระดกกระเดียบว่าลมอลีรอได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอยู่หน้านะ
อยู่ในแห้งตน
หม้อกะละมังกับปิว ไล่เก็บแถวโน้น
<laughs>
บลุบ บลุบ
อุ้ย
พี่น้องนี่แหละบ้านเฮาบ่มีตลาดก็มาหาเลาะซื้อหานั่นหานี่
<laughs>
ก็ได้หลายอย่างอยู่นี่ทั้งไข่ลูกทั้งเค้กทั้งน้ำ
โอ
ทั้งข้าวเห้นียว
ย
หวาน นี่ของเปรี้ยวของดองก็มีสำหรับคนท้องแก่
<laughs>
คนท้องอ่อนก็กินตำบักหุ่งไป หมูปิ้งก็มี
หมูไก่ค่ะ
ไข่ ปรุงก็มี ไข่ลูกอุ้ยมีซาลาเปาพร้อมตัวนี้
โอ้
ใส่หมาใส่แมวก็มีนี่
มันไม่ซาลาเปา
<laughs> เอามาจากเวียดนาม
คันสีนี่นะเป็นใส่แมวอันนี้ใส่หมา
เอา
โอ้ย
ตายเลยเนาะลูกชาย
อันใส่เผือกเว้นบ้านเผือกเนี่ย
มันสิแม่
อันนี้ใส่หมูว่ะ
มันใส่หวานก็ใส่เค็มอะมั้ง
มันน่ะ
ก็จะมีแต่หวาน
แต่ว่าเขาเจ้าอันสั่งมาจากไทยแดนบ่แม่นของอันนี้ บ่แม่นของเวียดนะจ๊ะเขาสั่งมาจากมุก
บ่แม่นของเวียดบ่
แต่ว่าซื้อแบบ
สามก้อนเช้า
บ่ทันได้หนึ่งอันนี้มันหนึ่งอยู่
เออ ข้อยว่าแต่ไทยเด้อแซ่บ
ลมก็เปิดเหมือนเดิมจ้า
ลมก็เปิดฝนก็เติดค่ะ ขาย
จอกหน้าบอก
เออ ก็สิออกไปหานางอำมรา
พวกแดงปีนหมดเลยเครื่องหมอกหมอกโม่เลยจนชิลกไปทั้งห้าง
โพดเพราะว่าลม
ปีนอยู่เบิ่มเบิ่มเพราะมันอยู่ในท่ง
จะไปเล่นนางอำมรา
ผมไปเล่นน้ำบ่จ้า
ว้ายจะว่าเรื่องตอนนี้น่ะ
ไปพายเรือใส่ชุดบิกินี่เลย
<laughs>
เป็นน้ำมือนั่นแล้วอย่างลมกระโดดลงไปมันสิบ่แข็งตายบ่
บ่ ไปโต้อันโต้ลมหนาวบ่ ไปบ่ลอย แข็งตายเลย
ได้กินบุญมาเต็มหน้า
ขึ้นจากซาบ่ได้แล้วโอ้ย
คนทางน่ะบ่ได้บ่สมูได้เหตุบ่ลอง
โอ้ยมันสิไปพ้อหยังน่ะ
โคตรว่ะ ทั้งลมทั้งรถวิ่ง
โพดโพว่ะ
หน้านี้
โอ้ยเปิดต่อเฮือนใหม่เลยเนาะ โอ้ยกว้างขนาดปานนี้นะ
ประเทศเป็นร้านกินดื่ม
บ่
เหล้าปั่นเหล้าทรง
<laughs> ป้าๆออกไปหาอำมาลาก็สิออกคือกันแหละ ออกไปหาอำมาลากันไป หนาวเด้อเท้า
ไม่เห็นหนาวเลย
ผมใส่เสื้อขนาดอย่าง
เสื้อแขนสั้นพร้อม
ลงมาพี่กูหนาว ลงมาพี่ลงมาตากแดดพี่ บ่ไหวอยู่เฮือนน่ะหนาว ไม่ไหวนะคะหนาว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  จะบอกนะว่ายังไม่ทันได้กินข้าว
กำลังหาอะไรกินไม่มีแนวกินเลย เป้า
เอาซาลาเปามาเถอะเสา
จะอุ้มซาลาเปา ครับสบายดีเจ้าค่ะ
ลงมาพี่นะเว้ย
โอ้ยจะไปลงจะไปนั่งไฟหนาว
น่า ลงมานั่งข้างล่างสิ มันนี่คือไม่ได้ตามศาสตร์บะ
ก็ทำแล้วแล้ว
ว่า ตามเร็วเร็วแต่ปูอยู่ในสวนปู เอามาปลูกพี่นะเฮ้ยถ้าเอา มาปลูกเถอะ
โตมากลาง
ไปนั่งตากแดดอยู่เงื่อนน้อยพวน
เออ
มองนั่ง
ไปนั่งเฮือนน้อยปู ไปนั่งหน้าริมสาปูแหละ
ขนาดนางเอานางบหนาวยังใส่เสื้อคนหมา
เออนะ ขนาดหนาวซ้ำไหน นางบ่หนาวนะบ่อาบน้ำ
ขนาดบ้านหนาวพี่น้องยังสั่งน้ำเย็นเอาแสงมากิน
หนาวหนาวก็คันบ่ได้กินน้ำเย็นบ่แล้วอยู่เลยนะ เฮ้ยคุณแม่อยู่ในสวนนู่น โอ้ยพี่น้องก็จะเป็นว่าลมคักลมแน่ลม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  คุณน่ะป๊าดเถอะ แบบเกิดโอ้ยลมแห้งแล้ว สิพัดไปแล้ว ป๊าดมันก็โคตรมันก็งามแท้ โอ้ยลมพัด ลมพัดปิวแล้วแม่ ลม
ไปเด้
ลมพัดจะสิปิวไปเลยเดี๋ยวนะ โพดโพว่าลมแห้ง
โอ้ยังไหวยัง
ฮะ
ลมแห้งแต่ยังมาอยู่บ่
เออ มาแล้วจะเสียหยังอยู่เฮือนก็ได้
แล้วก็ยังนะ
แล้วก็อยู่ข้างล่างจังสั้นเลยแม่เอ้ย
ได้อยู่
ฮะ
ลุกได้อยู่
ลูกได้อยู่ ลูกได้อยู่ลูกได้ไปได้อยู่ แล้วก็บ่ได้อันนั้นดอก
พอดีกับบุญนะโมงบ่
มื้อใดมื้อนี้ จันแม่น
โอ้ย นางวอนไปเฮ็ดกระแลมเขา
บ่ เขาสั่งแกลม
ของทาง
โอ้ย งามมาข้าวโพดนี่เด้ โพดว่าล้มยังวะ ปุ้ยของปลูกนะ ทั่วก็กำลัง หมักแตง ซ้ำสิกิน ผักกาดหื้นนะบ่นี่นะ อุ้ยของมากเลยนี่นะ เดี๋ยวก่อนให้มีแนวกินกัน กินกระป่นนั่นกบแซ่บๆมักหืนๆน่ะ ถ้าไปใส่สูทไป <laughs>
เล่นน้ำ
ไปใส่สูทลงเลยน้ำ
ย่างถูกไหม
<laughs> จ้างกูเลย จ้างอีหยังนะโอ้ย
ซาลาเปาไส้หมาจ้า
ลืมเอาขากล้องมา ไม่เอาก็เด้อ ตกใจเด้
อาหารเช้า ของรีสอร์ท
สบายดีเด้อ
ซาลาเปาไส้หมา
กูได้มาพาดพิงกูซาลาเปาใส่มาตลอด
เอามันเรื่องจริงเด้พี่น้อง เวียดนาม เขาจะมาหาเลาะซื้อหมาซื้อแมวแต่ละมื้อ
ก็ไปที่ใส่กันเลย
บ้านเขาหนักสิใช่แต่บ้านเขาเขาบ่กินเด้ บ้านเขาเขาบ่กินเขาเลยบ่เฮ็ดมาดอก อีกอย่างหมาแมวน่ะมันแพง มันเป็นเนื้อชั้นสูง
นี่มันดูซาลาเปา มันแข็งแข็งนะ
ก็มันเย็น มันหนาวมันเย็น
แข็ง
ซ้ำซ้ำกับอยู่ในตู้เอามันคือแข็งขนาดก่อน
<laughs> ก็จะว่าแข็งขัดอยู่
ลมพัดมันเย็นมันแข็งมันเย็น
ไอ้ซีนหรือว่าเจ้าเอาไอ้เจ้าร้อยนั่นไง
อืม
โบราณ
อันนี้ก็ซื้อมาเดียวเจ้าเดียวกันแล้วแต่เขามาเห็นทาง ไอ้ซื้อมา
มันแข็งดีเลย
ก็เลยมาแชร์
แช่กระเป็นก้าน
ลมพัดแห้งปานนี้นะมาได้
เต้น
บ่ได้กินซ้ำ
ไป
นี่มันลอยอยู่
นี่
เดี๋ยวกันแต่พันซาลาเปา
จ้า มันลอยมันฟู
มาเนี่ยมันตั้งเจ้านั่นผัดปลา
จ้ามันลงน้ำแล้ว
ซาลาเปาลอยน้ำรัดเอาเป็นซาลาเปานะ
อย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันเต้นหัวเอา
ไม่
นี่เจ๊จ่าลุงนะ
จ้ามันจมตัวน่ะ
มันจมบ่
รัดแน่นึงมันโอ้
จ่าจมลงแล้วได้แต่ซาลาเปาก้อนนึง
ไปงมหา
ลงไปงมแม่บัดนี้
ว่าไอ้มันเลิก
เขาคิดว่าเจ้าชิโดน เอา
โอ๊ย
เรื่องอะไรจะเอาชีวิตไปเสี่ยง
จ้ามันกำลังจมลง
บ่ซาลาเปามันตกน้ำมันบ่จมดอกมันเบามันฟู
จ่า
กำลังกัดตัวมันจมตัวนึงมันจม
นี่
นั่นไม่ได้จม ไม่ได้จมนั่นนั่น
ชีวิตเลยเอา
อืม
วุ่นวายชีวิต
อ่ะ
โอ้โหว่าลมแห้งนะ
ลมนี่เหรอ
จานหายไปแล้ว
กำลังเสือมัน
ไปตามหาจานทำไมแบบนี้
ลมแห้ง มานั่งพิงแดด
มันจุ่มน้ำแล้วมันกิน
บ่มันอันนั้น
นะ นั่งกันระวังเลย
ลมมันมาเป็นหัวเนาะมาเป็นลูก เดี๋ยวก็บึ้มมาบึ้มมา
ระวังกล้องนะคะ โตนทั่วลงน้ำรถฉันหายโลกค่ะ
หมายถึงอย่างโตนกล้องหรือคน
กอง ขันคนน่ะบ่เป็นหยัง
ฉันจะอาบน้ำเลยไหม
เดี๋ยวมาถามเรื่องอาบน้ำเด้อ เครียดกันไหน
นางว่าแต่งตนาพ่อล่างตนาพ่อย่ออะไรคนนะ
หนาวไปนี่เสียชีวิตไปเสี่ยงบอกคะ
ย่ออะไรคนละตื่นไม่ได้ล้างหน้าอะไร
เอาก่อน
บ่ได้ฟันแปะบ่ได้แปรงฟันแต่ว่ากินข้าวแล้ว
ผู้ใดอยากว่าในตายกับย่าเด้อค่ะหนาวไปนี่จะมาให้ฉันอาบน้ำเช้าค่ะ
เปาซูสีบมาพายเหือปะ
ไปใส่ชุดไว้น้ำนะไปโลดไป
อย่ามาเสี่ยงเถอะ
พันจะใส่สูทไหวน้ำปลาไหว เอาซูสีบเอามา
เมื่อได้ค่ำๆนะ
อย่ามาเสี่ยงเถอะเธอมันหนาวไป
เมื่อไหร่ค่ำๆจะคอยไปลงไปเล่น พายเรือว่าบ่เล่นน้ำดอกมันหนาว มาพายเรือเลยบามันจะขึ้นเพราะว่าเรือจม <laughs> เปียกเบิดใส่เสื้อแขนยาวส่งขายาวนี่แหละ
คือบ่เอาอันที่อย่างมาใส่คือห้องน้ำโคราช
อันนั้นอันนี้เฮาสิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่
น้ำเรียกว้า
ใส่สี
ไปแล้ว
น้ำเรียกไปบ่
ใส่ตะกี้แล้วมันใส่กว่านี้แต่พอเฮามาเล่นน้ำซุมื้อซุมื้อแล้วมันขุ่น
ทำผมไม่ใช่หรอบ่
บ่มันใสอยู่
ได้แล้ว
ถ้าจะไปใส่สีฟ้าเดี๋ยวมันอันนั้น
มันบ่เป็นนะป่าก็อยู่ได้
เราอยู่ได้อยู่ตรง
กุ้งตาย
กุ้งก็ตาย มันบ่มีกุ้ง
กุ้งไม่แล้วกุ้งมันเลี้ยงตายเลย น้ำมันตาย
ใส่ลายตัว
เนาะใส่ได้
ตู้ปกติตู้ป่าแล้วเขาใส่ข่อยก็เคยอันตู้ป่าเท่าแก่น่ะเขาเลี้ยงปลา
อะไรนะ โอเคที่ทำเงินเนาะ
ปลาทองปลาอย่างนั้นเด้ ก็ใส่อันหยอดน้ำอันสีฟ้าใส่อะ มันเป็นยาอันนั้นแล้วก็มันฆ่าเชื้อพร้อม
ไม่อยู่ แล้วใส่ที่ว่าซีกันน้ำเงินกันงามเนาะเว้ย
บอกกันเฮาบ่เลี้ยงปลานะคือแบบว่า
ไว้เล่น ต้องเลี้ยงไม้ผู้เลี้ยงแต่เช้า
เราปลาคอได้หลาย
เอาปลาอัน ไอ้ ปลานี่ตัวนี้นะ
ปลาคาร์ฟ ตัวมีสี
ไม่ซี
บ่เอาลงไปทางสิเล่นน้ำบ่ได้ปลาหลายพัดอันนั้นได้บัดนี้
มันกับโบราณเป็นนั่นโด
ข้าว
ก็บ่ได้ใส่ลายเป็นนั้น ลงไปภาษีปลาแหก แต่ก่อนเลี้ยงมาหลายๆก็งามหลายปลาอันนั้น โอ้ บ่ใหญ่ เอาหลายๆพันมาจ้ะเนาะ ที่หน้าอันอีนี่ก็ท่านล่างหน้าได้กวน
ได้ ไม่ได้อาบน้ำ
หลานจะหมดแล้ว
ใส่หมู่บ้านจ้ะ
หน้าก็เป็นไข่แล้ว
แซ่บ
บ่ได้ออดบ่ได้อาบน้ำยังคิวเนี่ยแห้งหนาว
แซ่บหมูดังเจ้าเจ้าอยู่ตัวขนาด เรียกคิ้วน่ะจนแห้งแบบ เงียบไปเบิดน่ะ
ปากกระลอกว่าเลยเนี่ย
เพิ่นน่ะ
ท่านวด
เป็นนั่นเด้อ
มันนี่แหละหนาวสุดหนาวแห้ง
แล้วห้อยวันอาทิตย์เพิ่นมันจะเป็นนั่น มือผู้นั้นน้องพื้นคณาประเด็นผู้ได้อยู่เพิ่งลำโพงเพิ่นได้อย่างเดียว
ขนาดกลางเว้นแดดจะมียังหนาวสำนีกลางคืนซ้ำใด
เนาะ ไปอยู่เด้อ บ่อยู่เด้อค่ะ
มื้ออื่นคะแนนไปที่รถแห่
แม่ไปค่ะ
อยู่บ้าน
ยืนน้ำโมงโอ้ย
เย็นลำโพงบอก
เวทีรถแห่
มันบ่หนาวเนาะ
กลางคืนก็มีวงกันน้อยๆมันจะบอกครับ
แต่มันหนาวคนบ่หนาวก็สิตายอยู่นะเฮ้ย
เพราะกลางเว้นน่ะบ่เท่าไรดอกมันหนาวดีแล้วแบบว่าถ้ามันแดดแล้วก็อยู่ยากในรถแห่น่ะ
โอ้ แม่น
หนาวก็ อันนี้อยู่กลางแดด
หนาวพอดีได้เต้นเนาะ เต้นบ่มันบ่ฮ้อน ที่ใดที่ใด
เมื่อคืนนี่หนาวหนาว
หนาวอีหลีเลยนี่คือนั่นน่ะ
นอนตุบผมอยู่ในห้องยังนั่น
เขาจะว่าโอ้ยมันก็หนาวนะหนาวแบบ
ยายจนย่างสิบ่ได้ หนาวแล้วมันกลายเป็นเจ็บแขนเป็นเจ็บขาไปเลยมันจบ
หนาว พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดด้วยค่ะ
ไหวบ่
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนางเถ่าเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้นางแน่เบิ่งซอยนางแน่ซุมื้อนี่ก็ลอยล้อคนเบิ่งกันจักห่างหายไปไสดอก
จ้า จ้า
จ้า
จักว่า
ของไฟคือกันและพี่น้องคนที่ตาม50,000 60,000เป็นไงคะนอนบ่ตื่นบ่คะ
จักว่าเจ้ากระโดดน้ำจักว่ายอดวิวเป็นแสนบ่จักหนาวๆแบบนี้
เนาะน้ำหนาวสิไปเอาชุดไปน้ำมาด้วย
บ่เสี่ยงนางว่ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นตะคิวมาจม
สบายเด้อ
บ่เสี่ยงนะคะบ่เสี่ยงค่ะ
ลงไก่โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าสิลงงมอ่ะนะคะ
ก็เฮ็ดคอนเทนต์หาอาจารย์เลยเด้
ผิงแดด